ก็ไฟแบตจะโชว์ตลอดนะครับถึงปุ๊บ มันได้อยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับนั่น อ่ะเรียบร้อยนะครับนะก็ แบตยังไม่ได้ถอดขั้วแบตเลยนะครับแค่ขั้วหลวมนะครับก็ดับเลยนะ ก็ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะพามาเจอปัญหาใหม่นะครับของผู้ใช้รถเนาะ ก็ถ้าเราใช้กันทุกวันนะครับปัญหาที่จะเจออีกตัวหนึ่งก็คือ ขับขับอยู่แล้วไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับนะมันเป็นยังไงนะครับมาดูนะ นี่นะ อันนี้เป็น เห็นไหม ก็ไฟแบตจะโชว์ตลอดนะครับนะ เหยียบคันเร่งก็ไม่หายนะครับ มา เรามาดูกัน อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะ อยากนะครับจิ๊บจิ๊บ อาการนี้เนาะ นี่เลยผมวัดให้ดูจ่าจ่า ขั้วลบขั้วบวก ถึงปุ๊บ มันได้อยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับนั่นแสดงว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะเพื่อนๆก็คือ อันตรายมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูกระแสนะครับ เห็นไหม คือตัวรถนะครับมันจะมีการใช้กระแสอยู่ประมาณ ก็มันก็จะมีกระแสเรื่อยๆนะเพราะว่ามันต้องเผาพวก อ่า การใช้งานภายในรถนะครับมันก็ต้องใช้ก็จะมีกระแสดึงจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆนะซึ่งถ้าแบตหมดนะครับมันก็จะดับ ถามว่าดับจริงไหมเดี๋ยวผมลองให้ดู อ่ะเรียบร้อยนะครับนะก็ แบตยังไม่ได้ถอดขั้วแบตเลยนะครับแค่ขั้วหลวมนะครับก็ดับเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ ไฟรูปแบตโชว์ แล้วขับขับไป แบตมันก็จะอ่อนลงเรื่อยๆนะครับแล้วจากนั้นรถของท่านก็จะดับกลางทางนะครับนะ ปัญหานี้นะครับถ้าท่านมีเจอปัญหานี้ท่านต้องรีบเข้าร้านไดนาโมนะครับเนาะ ต้องเข้าร้านไดนาโมหรือถ้าใครมือบอลนะครับอยากจะซ่อมเองมาเดี๋ยวผมพาเลยนะวันนี้ อ่ะโอเคครับ วิธีถอดสายพานครับมันก็จะมีน็อต น็อตตรงนี้ น็อตสลักนะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็สองนะครับสองตัวล่างนะแล้วก็ คอยคลายตัวนี้ออกนะครับนะ ตัวตึงสายพานจากนั้นก็หลังปั๊มนะครับมันก็จะมีน็อตอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คลายออกนะเราก็จะทำให้สายพานนะครับยานแล้วก็ค่อยปลดออกได้ง่ายนะครับนะ จากนั้นก็ใช้ อ่าประแจนะครับประแจเบอร์สิบสี่นะครับนะ ขันน็อตถอดอ่า ตัวคอแม่ออกนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับนะ ก็ขันออกมาแล้วก็ ยกมาวางไว้แถวนี้นะครับ จากนั้นก็ โอเค ก็ถอดปลั๊กไดออกนะครับ ก็ถอดข้างหลังออกนะ ถอดสายลมออก แล้วก็อันนี้ใช้ประแจเบอร์สิบสองนะขันข้างล่างเป็นเบอร์สิบสี่นะ ข้างล่างเห็นไหม โอเคนะตัวเดียวนะข้างล่างใช้เบอร์สิบสี่นะ ขันออกนะแล้วก็ อันนี้ขันมันก็จะ คือตัวของไดชาร์จนะมันจะไม่มีตัวตึงสายพานนะเราต้องหาเหล็กนะครับมา งัดค้ำให้มันตึงมือแล้วก็ อ่ะขันข้างบนนะครับนะน็อตตัวนี้นะ ให้มันแน่นนะตอนตึงสายพานส่วนปลั๊กก็ บีบบีบตัวปลั๊กนะ นี่นะตัวปลั๊กนะ แล้วบีบลงไปแล้วก็ดึงออกมานะ แล้วก็ ตัวตูดตูดไดชาร์จนะ ก็ใช้อ่า ประแจเบอร์สิบสองนะครับขันออกนะแล้วก็ ถอดสาย หม้อลมเบรกนะครับ แล้วก็ สายอ่าไว้ค้ำนะครับ โอเคแล้วก็จะมี โอเคตอนนั้นนะข้างหลังเนาะ เป็นสายอ่า สายอ่อนนะครับสายอ่อนลมข้างหลังนะ ก็ตัวของ ที อาร์ นะครับมันจะมี ปั๊มลมข้างหลังเครื่องด้วยนะก็ ตัวนี้นะใช้เป็นเบอร์สิบหกขันออกนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขันแล้วก็ยกออกมานะครับ ก็อันนี้หลังจาก ถอดออกมาเนาะ ก็ถือว่าแกะยากพอสมควรเหมือนกัน ก็ยากตรงนี้นะ ตรงน็อตน็อตที่อยู่ข้างหน้านะ พอหมุนข้างหลังก็หมุนตามนะโอ้โห ทำมาสุดยอดมากเลยอีซูซุนะครับนะ ก็เนี่ยครับที่ต้องได้เปลี่ยนนะ ก็จะมีซีล ซีลตัวนี้นะซีลที่อ่า ไม่ให้ตัวปั๊ม ปั๊มน้ำมันเครื่องนะ ซีลนี้ต้องได้เปลี่ยนนะครับก็ ราคาก็ไม่กี่บาทนะครับเดี๋ยวเทียบเบอร์ซีลนะ ก็จะเป็นเบอร์อ่า เบอร์ห้าแปดศูนย์นะครับเนาะ ห้าแปดศูนย์ก็เดี๋ยวซื้อมาเปลี่ยนนะเป็นซีน้ำมันเครื่องนะ โอเคนะครับ แล้วก็
อาบน้ำไหมล่ะคะ
รื้อไปรื้อมา
เสียเฉย
เจอว่าปั๊มน้ำ รั่วอีก
โอ้ย
เดี๋ยว
รื้อต่อ
พังอีก
นี่ถ้าเข้าร้านนะซ่อมไดชาร์จนี่กลับมาเครื่องฮิต โทษร้านอีก
เหรอ
อืม
ว่าทำไม่ดีที่ไหนได้
ใช่ ก็ต้องกลับมาดูต่ออีก นี่นะปั๊มน้ำ หมดสภาพ
คืออะไรเหรอ
มันจะรั่วตรงนี้ ปั๊มน้ำก็เลยปั๊มน้ำมาต่อเลย เดี๋ยวไปที่มาอ่ะ ใบยังดีอยู่แต่ว่า เมื่อคืนขอปั๊มน่าจะชำรุด ก็เปลี่ยนไปรออะไร โอ้ เจ็บจี๊ด นะครับ ก็ หลังจากที่เราไปซื้ออะไรมาแล้วนะอันนี้จะเป็น โอลิงนะครับ เป็นในซีลนะครับเป็นซีลยาง ขนาดเทียบกันแล้วนะก็เท่ากันนะครับ นะ ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ เป็นรุ่นนี้นะ ซีลตูดไดชาร์จนะครับเนาะแบบ ให้มันเหมือนของเดิมนะแบบสองชั้นนะครับแล้วก็ อันนี้ที่มันเสียนะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าหาของไม่ได้นะ อีซูดากอน ซึ่งตัวนี้มันเป็นปีสองพันสองนะครับก็ไปได้ของ ดีแม็ก มานะ ดีแม็ก สามจุดศูนย์ นะครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ โอเคนะ ใส่เท่าที่มีแล้วก็ ตอนที่เราแกะนะครับเราเจอแจ็คพอตนะครับก็คือปั๊มน้ำมัน ลูกปืนคอปั๊มมันรั่วนะครับน้ำมันก็จะรั่วออกตรงนี้นะ ค่อยๆซึมออกนะครับก็ สั่งตัวใหม่มาละนะครับ นะ สั่งตัวใหม่มา เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ วิธีประกอบก็เหมือนข้างต้นนะก็ เดี๋ยวทำความสะอาดพวก ทุ่นแล้วก็ ตัวตูดไดก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันซึมเข้ามาแล้วก็ทำให้ ตัวทุ่นตรงนี้มันสกปรกแล้วก็เลยไม่ทำงานนะ เดี๋ยวทำความสะอาดใช้เบนซินก็ได้นะทำความสะอาดเสร็จๆทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนะ โอเค ก็ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเนาะ เราเพิ่งประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถแล้วก็ ลองดูว่าไดชาร์จมันชาร์จแบตไหมนะ โอเคนะ โอเคนะครับก็ ไฟแบตนะไฟแบตไม่โชว์นะครับเนาะ ไฟแบตไม่โชว์แล้วก็มาดูที่อ่า ไดชาร์จนะครับว่ามันสตาร์ทไหม มาทำงานไหม โอเคนะครับสิบสามจุดหก สิบสามจุดเจ็ดนะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อน อันนี้ถ้าเราถอดแบตนะครับรถก็จะไม่ดับนะอันนี้ผมคงไม่ถอดแล้วเพราะว่า ขั้วแบตผมอ่า หมดแรงไปนะขั้วแบตแตกนะก็อันนี้ก็คือปกติแล้วนะครับเนาะ ก็เป็นไงครับสำหรับการวิเคราะห์อาการเสียนะของ อีซูดากอนนะครับเพื่อนๆชอบก็อ่ากดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับอาจจะสั้นๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ทำคนเดียวค่อนข้างที่จะประกอบยากนิดนึงนะครับเนาะ โอเคนะครับ